ทีนี้พาไปแลวิธีการตั้งค่าโทรศัพท์บล็อก SMS หลอกลวงกันบ้างค่ะก็คือต้องบอกนะคะเพื่อไม่ให้แบบมีมิจฉาชีพค่ะมาส่งมารบกวนคุณได้เลยนะคะทำได้ง่ายๆค่ะทางระบบ
ค่ะ อืม
iOS แล้วก็ Android ค่ะ มิจฉาชีพค่ะมักอีมาสารพัดรูปแบบหลอกเอาเบี้ยออกจากบัญชีนะคะ
อืม
เราไปให้ได้เลย โดยเฉพาะ SMS ค่ะที่ต้องบอกว่างั้นส่งมาแบบไม่เว้นแต่ละวันเลยค่ะ
อืม
บางวันเนี่ยส่งไล่หนนะก็มีทั้งเชิญชวนเล่นพนันออนไลน์เงินกู้มั่งโปรไซการบินมั่งดังนั้นค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะพามาแลวิธีการตั้งค่าโทรศัพท์เพื่อไม่ให้ SMS เหล่านี้เนี่ยส่งมารบกวนคุณผู้ชมนะคะ ได้อีกทำได้ง่ายๆทางระบบ
อืม
iOS แล้วก็ Android ค่ะ
ค่ะ
ระบบ iOS นะเขาให้เริ่มไปที่ตั้งค่าค่ะน้องด้าไปวิธีตั้งค่า
ค่ะ
setting นะคะเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็เลือกคำว่าข้อความร่วม
อืม
message ค่ะ
ค่ะ
อย่างในซองค่ะพอเลื่อนลงมาด้านล่างเลยแล้วก็เลือกไม่รู้จักแล้วก็สแปมพอหลังจากนั้นก็ให้กดตรงคำว่าฟิลเตอร์ที่ไม่รู้จักหากเรามีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Whoscall นะคะก็สามารถแตะเลือก Whoscall เพื่อให้แอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยช่วยกรองข้อความสแปมให้เราอีกชั้นหนึ่งได้ด้วยค่ะ
ส่วนระบบ Android ค่ะคล้ายๆกันนะคะ อันดับแรกเลยคือเปิดไปที่แอปข้อความค่ะที่ Messenger สีเขียวๆของเราอะนะคะ
อืม
สองค่ะ แตะไปที่ไอคอน สาม จุดสังเกตค่ะด้านบนเลือกการตั้งค่าหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า setting นะคะ อันดับที่สามค่ะ แตะบล็อกหมายเลขแล้วก็สแปมหรือว่าของใครจะเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า
อืม
block number and spam นะคะ
ค่ะ
ลำดับที่สี่ก็คือแตะหมายเลขโทรและก็การป้องกันสแปมค่ะ ถ้าเครื่องใครเป็นภาษาอังกฤษก็ caller ไอ ดี and spam protection แล้วก็กดเปิดที่ด้านบนได้เลยนะคะคุณนี่
นี่ก็สามารถทำตามที่หน้าจอที่เราขึ้นอยู่เลย
อืม ทำตามที่หน้าจอจะขึ้นได้เลย นี่คือเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการส่ง SMS แปลกๆมาให้เราเหมือนกับว่าส่ง
ใช
เอส เอ็มเอส
่
ที่มีลิงก์มาอ่า
อืม
เราบางทีเราไม่ทันได้เล่เพลิกกดพะเนี่ย
ใช่อันนั้นบางทีก็มีการที่ว่าทำให้เงินเนี่ยออกจากบัญชีได้เหมือนกัน่นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลยนะถ่ายรูปไว้เลยได้นะคะทางระบบ
อ่า ใช ค่ะ อืม ค่ะ
iOS แล้วก็ Android นะคะเดี๋ยวทีมงานขึ้น
อืม
iOS มาอีกทีนึงเพื่อให้คนที่ว่าใช้
ค่ะ
iPhone เนี่ยก็คือแคปไว้นะแล้วก็ไปทำตามนะคะอ้าวแคปไว้เลยนะคะนี่น้องสาวหนุ่ยเดี๋ยวจบรายการปุ๊บก็ต้องไปทำตามนะคะเพื่อป้องกันนะ
อืม ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ส่วนผู้ใหญ่ท่านไหนนะคะที่อาจจะทำไม่เป็นให้ลูกหลานช่วยทำให้ก็ได้นะคะไปที่ระบบตั้งค่านั่นเองค่ะ
ใช่
เพื่อเรียกว่าตั้งค่าให้เบอร์ที่แปลกปลอมเนี่ยอย่าส่งข้อความแปลกๆมาให้เรานะคะป้องกันไว้ดีว่า
อืมถือว่าเป็นการป้องกันเบื้องต้นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะเอ่อคนแก่ๆเนี่ยทำไม่เป็นน้องด้าไม่รู้อีกกดตรงนี้เป็นหรือกระบอกเรียกลูกหลานเอ้ยทำให้ตีตีอ่า
ใช่ ค่ะ อืม ใช่อ่าเพื่อป้องกันไว้นะคะเพราะบางทีผู้ใหญ่คนแก่เขาก็ไม่ได้ได้สังเกตนะคะกดลิงก์ไป
วันนี้ก็ซ้ำ ใช่แล้วค่ะ
บี ไอ บัญชีก็เป็นได้ค่ะ
มั้งค่ะ